จ๊ะเอ สวัสดีค่ะเด็กๆ ฉันอนุบาลหนึ่งที่น่ารักทุกคนของครูหมีค่ะ วันนี้เด็กๆตื่นนอนแต่เช้า อากาศดีมากเลยนะคะเด็กๆ แล้ววันนี้เด็กๆมาเจอกับครูหมีนะคะ ในทักษะ Creative Reading กิจกรรม นิทาน กุ๋งกิ่งตัวมอม นั่นแน่ อยากฟังนิทานของครูหมีกันหรือยังคะเด็กๆ ถ้าอยากฟังเรามาชวนเพื่อนๆ มาฟังนิทานของครูหมีกันดีกว่าค่ะ เราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะเด็กๆ เป็นอย่างไรบ้างคะ นิทานกรุ้งกริ่งตัวมอม เป็นยังไงคะ เด็กๆหลายๆคนชอบนิทานของครูหมีใช่ไหมล่ะ เพราะนิทานของครูหมีสนุกใช่ไหมล่ะคะเด็กๆ เอ๊ะแล้วมีใครจะช่วยครูหมีตอบได้มั้งนะ ว่านิทานของครูหมีกล่าวถึงอะไรนะ เก่งมากเลยค่ะ น้องมะปรางบอกกับครูหมีว่าเกี่ยวกับการที่เราไม่อาบน้ำนั่นเอง เก่งมากเลยค่ะ แล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าอุปกรณ์ที่ใช้ในการอาบน้ำมีอะไรบ้างนะ ใครจะช่วยครูหมีได้ ว้าว เก่งมากเลยค่ะ น้องไนไนบอกกับครูหมีว่ามีสบู่ ใช่แล้วมีสบู่ หรือก็มีขัน บางบ้านมีขัน บางบ้านอาจจะใช้ฝักบัวด้วยนะ เก่งมากเลยค่ะ เอ๊ะแล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าทำไมน้องกุ๋งกิ่งถึงไม่ได้อาบน้ำคะเด็กๆ ใครจำได้ไหมเอ่ย เก่งมากเลยค่ะ น้องเพลงขวัญบอกกับครูหมีว่าน้องกุ๋งกิ่งอะเล่นจนเพลินไปเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วก็ไม่ยอมอาบน้ำด้วย พอตกดึกก็เข้านอนเลย อืมอย่างนี้ได้หรือเปล่าคะเด็กๆ ใครทำแบบนี้หรือเปล่านะ ได้ไหมคะ ไม่ได้นะ แล้ว เอ๊ะ เมื่อกุ๋งกิ่งนอน และทั้งๆที่ยังไม่ได้อาบน้ำ แล้วตื่นนอนมากุ๋งกิ่งไปไหนคะ ใครจำได้บ้าง เอ๊ะ ใครจะช่วยครูหมีตอบดีนะ ว่ากุ๋งกิ่งตื่นนอนมาแล้วกุ๋งกิ่งไปไหนคะเด็กๆ ใช่แล้วค่ะ น้องเอลซ่าเก่งมากเลยค่ะ ไปโรงเรียน เหมือนเด็กๆเลยใช่ไหมล่ะคะอ่ะแต่ว่าพี่กุ๋งกิ่งยังไม่ได้อาบน้ำเลยนะคะเด็กๆ อืม พอขึ้นรถแล้วทำไมนะ ใช่แล้วค่ะ ขึ้นรถเพื่อนก็บอกว่า อุ้ยเหม็นจังเลย เหม็นกลิ่นอะไรอะคะเด็กๆอ่ะน้องพอใจบอกว่า กลิ่นของใครนะ กลิ่นของกุ๋งกิ่งนั่นเอง อุ้ยเหม็นจังเลยอะ เพราะว่าพี่กุ๋งกิ่งอะไม่ได้อาบน้ำไงล่ะคะเด็กๆ แล้ว แล้วเกิดอะไรขึ้นต่อจากนี้คะลูก ใครจะช่วยครูหมีได้ อ่า น้องน้ำเก่งมากเลยค่ะ เยี่ยมเยี่ยม แล้วขณะที่กุ๋งกิ่งเล่นแล้วก็เรียนอยู่เกิดอาการคัน อุ้ยคันทั้งนั้นเลยค่ะเด็กๆ คันแขนและคันขา แล้วก็คันศีรษะคันหัวด้วยนะ คัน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  เพราะว่าพี่กุ๋งกิ่งไม่ยอมอาบน้ำแล้วก็เหม็นด้วยใช่ไหมล่ะคะ เก่งมากเลยนะ เด็กๆหลายๆคนตอบคำถามของครูหมีได้ เยี่ยมมากเลยค่ะ แล้วพอกลับถึงบ้าน เอ๊ะ กุ๋งกิ่งไปบอกแม่ แล้วแม่ทำอย่างไรคะเด็กๆ อ่า เก่งมากเลยค่ะ น้องเติมเต็มบอกว่าคุณแม่ก็เลยพากุ๋งกิ่งไปทำไมนะ อาบน้ำให้สดชื่นแล้วก็เย็นสบายเลยใช่ไหมล่ะคะ แล้วเด็กๆทราบหรือไม่คะว่าเราควรอาบน้ำวันละกี่เวลา ใช่แล้วค่ะ สองเวลานั่นเอง มีเวลาอะไรบ้างนะ ใช่แล้ว เวลาเช้าแล้วก็เวลาเย็นก่อนที่เด็กๆจะนอนนั่นเองค่ะ อาบน้ำให้สดชื่นสระผม ร่างกายเด็กๆจะได้สดชื่นนะคะ แล้วก็เย็นสบายเลย เป็นอย่างไรบ้างคะ วันนี้เด็กๆได้ฟังนิทาน Kungking ตัวมอมของครูหมีไปแล้ว ชอบไหมคะเด็กๆ <laughs> น้องสิริบอกว่าชอบค่ะ สนุกไหมคะเด็กๆ สนุกมากเลย เก่งมากนะคะ วันนี้เด็กๆหลายๆคนตอบคำถามของครูหมีได้ แสดงว่าเด็กๆตั้งใจฟังนิทานของครูหมีนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะ แต่แน่ๆอย่าลืมนะคะเด็กๆ เราต้องอาบน้ำวันละสองเวลา เช้าแล้วก็เย็นนะคะ ร่างกายของเด็กๆจะได้สดชื่น อย่าขี้เกียจอาบน้ำเหมือน Kungking นะคะ ตัวจะเหม็น แล้วก็คันด้วยแหละ ไม่เอานะคะ เป็นเด็กดีและเด็กน่ารัก ต้องอาบน้ำนะคะเด็กๆ วันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะ แล้วเจอกันคลิปหน้านะคะเด็กๆ ดูแลตัวเอง สุขภาพร่างกายของเด็กๆสำคัญนะคะ วันนี้หมดเวลาของครูหมีแล้วค่ะ แล้วเจอกันนะ บ๊ายบายค่ะ